สวัสดีครับทุกคนผม SpacetrumZ นะสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาเล่น deck อย่าง Gaia Metarion ใน format Rush Duel นั่นเองครับที่มีการปรับ limit การ์ดมานั่นเองครับ ที่แบบว่าเพิ่งจบ GR Festival มานั่นเองครับ การ์ดที่โดน limit เนี่ยก็จะมีการ์ดอย่าง King Majesty ครับ Negate Attack นะซึ่ง2ใบนี้เนี่ยมันก็จะทับกับการ์ดอย่าง Gaia ที่มันเป็น limit 1อยู่แล้วนั่นเองครับ TCB ซึ่ง deck list พื้นฐานของผมเนี่ยไม่ได้ใส่อยู่แล้วก็รอดตัวไปนี่ครับก็เลยถอดออกไปเนาะไม่ได้ใส่เลยนั่นเองครับ ต่อมาไกอาครับอันนี้ก็ติด limit 3แล้วก็ทับกับการ์ดอย่าง Star Restart นั่นเองครับ โอเคเราไปดูหน้า deck list กันดีกว่าว่าผมปรับเป็นแบบไหนเนาะต้องบอกว่าผมอ้างอิงจากการที่ผมใช้ deck list ไกอาแบบปกติที่ทำการไต่เก็บแต้ม GR ไปนั่นเองครับมาทำการ ปรับมาเป็นเวอร์ชันนี้นั่นเองครับ เริ่มกันที่ใบแรกครับไกอาผมเลือกจะทำการใส่การ์ด2ใบอยู่แล้วเพราะว่าผมเล่น2อยู่แล้วนั่นเองครับ แล้วแก้คือจาก Star Restart ที่มีการ์ด2ใบเนี่ยก็ลดเหลือเป็นแค่1ใบก็พอแล้วครับ ต่อมากากอยครับใส่2-3ใบนะมาทำการปรับ level monster ครับเพื่อทำการให้การเป็นทำการสั่ง monster ได้เป็นแค่1ใบนั่นเองครับผมที่เป็น monster level 5หรือสูงกว่านะ ต่อมาครับ Reactor ครับใบนี้ใครจะใส่2หรือใส่3ก็แล้วแต่นะก็คือเราสามารถทำการแทนการ์ดอย่าง Actor นะแต่ว่าต้องได้กดเอฟเฟกต์การ์ดนั่นเองครับซึ่งเงื่อนไขก็คือ ใน deck ของเราครับจะต้องมีการ์ด10ใบหรือมากกว่าเนาะจากนั้นก็ทำการถมการ์ดครับ2ใบจาก deck ลงสู่สุสานเพื่อทำการแทนการ์ดชื่อเป็นการ์ดอย่าง Imaginary Actor นั่นเองครับประมาณนี้เนาะ Curse of Dragon ครับใส่มา2ใบครับผม Serpent ครับใส่มา3ใบครับ Sword ก็3ใบแล้วก็รวมถึง Actor ครับมอนเหลืองแล้วก็ใส่มา3ใบนั่นเองครับ เวทพูลี่ครับใส่มากันอยู่แล้วนั่นเองครับผม การ์ดยิงพลังครับ เป็น Dragon Inferno เพราะว่าเราใช้ monster เผ่ามังกรแล้วก็มีตั้ง5ใบนั่นเองครับ5ใบเนาะทั้ง Curse Dragon 2ใบแล้วก็ Serpent นั่นเองครับง่ายๆเลยไหนจะมีการ์ดอย่าง Swift Gaia ที่เป็นเผ่ามังกรต่างหากนั่นเองครับ ก็ใส่มา2ใบครับผม Star Restart เพิ่มไปแล้วเนาะ ลดจาก2เหลือ1นั่นเองครับอาเล่ผมใส่1ผมก็มาปรับมาเป็น2ใบนะเพราะว่า พอใบลิมาเนี่ย King Majesty มันไม่ได้ใช้ทำให้แพ้เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนั่นเองครับก็คือการ์ดอย่าง Ghost เนาะ ใบนี้นั่นเองครับซึ่ง King Majesty ไม่ได้ใช้ใบนี้ก็ต้องถอดออกทำให้เหลือพื้นที่1ใบก็ผมเลือกที่จะทำการใส่เป็นการ์ดอย่าง อาเลนนั่นเองครับมาเล่นช่วงของท้ายเกมเนาะก็คือนำการ์ด4ใบครับจากในสุสานทำการกลับเข้า deck เพื่อทำการลด DK monster เขาเนาะหรือช่วงกลางเกมเราต้องการ damage ปิดเกมก็สามารถใช้การ์ดอาเลได้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับ เวทฟิชครับใส่มา3ใบครับผม Slime ครับใส่มาเนาะแล้วก็ใบที่แทนที่การ์ดกับดัก negate ก็คือรู้นั่นเองครับหรือการ์ดกับดักระเบิดเนาะ หรือใครที่ไม่อยากใช้ใบนี้สามารถใช้เป็นการ์ดอย่าง Trap Hole ได้เหมือนกันนั่นเองครับ แสดงครับเรียงจากซ้ายไปขวาแล้วก็เริ่มที่ใบแรกครับเป็นอาชูล่านะก็ใส่มา2ใบครับแล้วก็ตามด้วยก็อย่างไกอาคองโคเลอร์ครับ Swift Gaia ใส่มา2ใบครับแล้วก็ตามด้วยก็อย่างเมทัลลอนเมนีแล้วก็ของมังกรนั่นเองครับใส่มา1ใบนั่นเองครับผม นี่คือหน้า decklist สำหรับ post banlist เนาะ ดู replay กันดีกว่าครับ ไปครับ มาเรามาดู replay แรกกันดีกว่าครับ มาครับ เริ่มคนแรกเนาะ เมื่อรอครับ มีการอย่างสลามเนาะมีกากอยครับ มีแอคเตอร์แล้วก็เป็นการอย่างซอสแดนเซอร์นั่นเองครับ ถือว่ามือนี้ก็โอเคนะสำหรับ turn หนึ่งแล้วก็หมอบไปหมดเลยนั่นเองครับ คำแนะนำเนาะถ้าเรามีการ์ดแผ่นหลัง2ใบเนี่ยเราควรหมอบใบที่ควรจะเป็นใบกลางหรือไม่ก็ใบขวาเนาะ เรื่องระดับง่ายๆคือเป็นใบกลางกับใบกลางก่อนเขาเป็นใบขวาเพราะว่าส่วนมากเนี่ยใน format คนมักจะชอบยิงการ์ดใบซ้ายกับใบขวาก่อนนั่นเองครับ ไม่ว่าคนนี้เขาก็ทำการยิงการ์ดใส่ใบขวาของเรานะก็โดนฟิวชั่นไปซึ่งเราก็ไม่ได้รีบใช้อะไรขนาดนั้นนั่นเองครับ ตีมาแล้วก็ปิด chain ครับ ปิด chain ไว้นะไม่เขารู้ว่าหลังเราหมอบ slime ไว้นั่นเองครับ พอเธอมาจั่วการ์ด ก็ได้เป็น Reactor ครับ Reactor ได้ฟิวชั่นแล้วก็ได้การ์ดก่อนแล้วก็การ์ดอย่าง Dragon Inferno ครับ ซึ่งถามว่ามือนี้ดีไหม ก็ดีหน่อยมีกากอยเล่นได้นั่นเอง กดกากอยครับทำการทิ้ง Reactor ครับปรับเร็วเนาะ กด skill ครับทำการถมกระอย่าง Curse of Dragon ครับ search เป็น Poly ครับแล้วก็ search เป็นกระอย่าง Serpent ครับ ลงกาก็ยิงแผ่นหลังไปครับคำแนะนำก็คือเราจะยิงเป็นใบกลางก่อนเนาะ ตรงนี้นะผมเลือกที่จะใช้เป็นเวท Poly นะไม่ใช้เป็นกระอย่างฟิวชั่นแบบนี้นั่นเองครับพี่เพราะก็คือ ถ้าผมทำการใช้เป็นการฟิวชั่นแบบนี้เนี่ยแล้วผมทำการหมอบหลังไปเลยเนี่ย อีกฝั่งครับเขาจะรู้แล้วว่าใบที่ผมหมอบไปเนี่ยคือการอย่าง polymerization นั่นเองครับทำให้อีกฝั่งเขาจะมีการกล้าเล่นเกิดขึ้นนั่นเองครับ ถ้าเรามองแบบนี้อีกฝั่งเขาจะไม่รู้แล้วว่าหลังเราคืออะไรเนาะ ก็ต้องการตีเคลียร์ไปครับ อีกฝั่งลงกากอยมาตามด้วย Secret Order ครับ ลงไกอามาครับตัวมอนเอฟเฟกต์เราก็ทำการฟิวชั่นครับ ขึ้นครับเป็นไกอาคอนคูลเลอร์ครับตรงนี้เนี่ยเขาจะยิงใบที่เขาสงสัยเนาะ แน่นอนก็ต้องเป็นใบขวาเพราะว่า turn ที่แล้วเขาทำการตีใบกลางมาแล้วมันไม่มี chain เนาะเขาก็แบบว่าโอเคอุ่นใจหายห่วงนั่นเองครับ ถ้าเรายังรอดอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องรีบเปิด slime นะ จบมาได้เป็น Reactor ครับ Reactor คือ Dragon Sword Dancer แล้วก็ อาร์เลแล้วก็สุดท้ายเป็นการอย่าง Actor ครับ แล้วก็ทำการกด อาร์เลนะเพิ่มการวน monster ไปก่อนครับ วนกากอย2ใบครับ Sword Dancer แล้วก็ Actor ครับ ปึ๊บ อันนี้ผมเลือกจะทำการตีแรกนะ ก็ทำการตีไปครับปรากฏว่าดันโดนการ์ดอย่าง Music Monster Calling ครับทำการทิ้งมือแล้วก็ทำการชุบการ์ดเป็นไกอาครับ เป็นมอนเหลืองนะ ฟิวชั่นครับเป็นซิปไกอานะ เสื้อครับแอคเตอร์แล้วก็เวโพลี ขึ้นครับเป็น เมทัลเมนะ นี่ไงครับถ้าเรารู้แล้วว่าเอ้ย turn นี้เราโดนปิดเกมแน่ๆแล้วก็กดเปิดไปเลยครับ ข้อหนึ่งครับจั่วการ์ดมาเนาะ4ใบ จั่วได้เป็นซอสครับ ไกอาแล้วก็ฟิวชั่นแล้วก็ตามด้วยเป็นไกอย่างอาเล ลงครับก็ทำการฟิวชั่นครับผม ขึ้นครับเป็นเมทัลอาชูล่า อาชูล่าก็ทำการยิงพลังไปครับเอาชัวร์เนาะ บอกว่าเป็นไกอย่างในเกมแท็กซึ่งคนนี้เขาไม่ได้จับเป็นบาลิสใหม่นั่นเองครับ ผมส่องเด็กๆเขาแล้วนั่นเองรู้ได้จากง่ายๆก็คือ นี่ เขามีใบนี้นั่นเองครับเขามีใบนี้เนาะ เขามีใบนี้ซึ่งมัน limit 1เท่ากับการอย่างในแกแท็กนั่นเองครับ นี่ limit 1เท่ากับในแกแท็กเนาะซึ่งคนนี้เขาไม่ได้จับเป็น banlist ใหม่นะแต่ของเราเนี่ยทำการจัดเป็น banlist ใหม่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ก็ทำการยิงพลังไปแล้วก็ทำการสั่งไว้ครับลงไกอาร์แบบนี้มา กดฟิวชั่นครับ ขึ้นครับเป็นแกคอนโทรลเลอร์ครับ เอาไปเคครับประกาศตีตรงครับก็ทำการตีปิดเกมครับ จบแล้วครับ เราไปดู replay เกมละกันนั่นเองครับเพราะว่า save ไปเป็นแค่2 replay เนาะ อ่ะเรามาดู replay เกมที่2กันดีกว่าครับมา รอบนี้เริ่มฝั่งคน2ครับเมื่อกี้เริ่มคนแรกรอบนี้เริ่มคน2ครับ เมื่อเราเนี่ยมีอาร์เลครับมีอาร์เลมีสลามีฟิชันแล้วก็แอคเตอร์ครับ ที่ฝั่งหมอบ monster 3ไปแล้วก็หมอบหลังอีก1ใบเนาะตรงนี้เราจะทำการหมอบ monster 2ใบเลยก็ได้แต่ผมเลือกที่จะตั้งการก่อนแล้วก็ทำการตีเคลียร์ monster สัก1ใบไปก่อนละกัน หมอบหลังไปครับ ผมหมอบสลามเป็นใบซ้ายนะเพราะส่วนมากในรัฐเนี่ยเขาจะชอบยิงเป็นใบขวามากกว่าถ้าเกิดเราหมอบหลัง3ใบแบบนี้ อากดเวโพลี่ครับ ขึ้นเป็นอาชูล่ายิงกลางครับคนนี้เขาเลือกจะยิงไปกลางก่อนนะ ลงเคิร์ฟมาครับ และแกมากดฟิชาครับก็เป็นคอนโทรลเลอร์ ยิงหลังครับเห็นใบยิงไปขวา ถ้ารู้ว่าเรารอดเราก็ไม่จำเป็นต้องให้มันมี chain เนาะของสลามนั่นเองครับก็คือให้มันนิ่งไปเลยนั่นเองครับนิ่งไปเลยแบบนิ่งไปเลยอ่ะ โดยที่ถ้าเป็น monster 8ดาว8ดาวหรือต่ำกว่าที่เขาทำการตีมาเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเราปิดเกมไม่ได้เราก็ปิดไปเลยครับปิดเกมไปเลยให้เขาคิดว่าเอ้ยใบซ้ายมันใบเนี้ยมันปลอดภัย ตรงนี้ผมเลือกที่จะเคลียร์หลังเอาชัวร์นะ จะได้รู้ว่าคนนี้เขาจับเป็นแบรนด์ใหม่หรือแบรนด์เก่าเนาะซึ่งผมเห็นแล้วว่ามี Secret Order อันนี้นั่นเองครับ ก็ตีไป limit ใส่ใบหนึ่งมาแล้วเห็นปะ นี่1ใบ2ใบนั่นเองครับ ตีแรกมานะ อันนี้ว่าเป็นช็อตที่ดีนะคือทำการตีแรกไปเลยนั่นเองครับ ขึ้น10มาครับ ลงซอสสั่งไว้ครับ จั่วการ์ดเนาะ เพราะมือเราเป็น0นี่ limit 3 1ใบ limit 3ใบที่2ครับ ใบที่3ครับแล้วก็ใบที่4หมายความว่าคนนี้เขาจับเป็นแบรนด์เก่าเนาะไม่จับเป็นแบรนด์ใหม่นั่นเองครับ เพราะถ้าเป็นแบรนด์ใหม่ก็คือมันเล่นไม่ได้นั่นเอง ก็จะเป็นแบรนด์เก่าเนาะ ก็ใช่ครับเป็นแกอาแบบนี้นะนั่นเองครับก็ทำการตีมา ปั๊บครับแล้วก็ทำการตีแรกไปครับเพราะว่าใบนี้มันสามารถตีทะลุเดฟได้นั่นเอง ใช่ครับเป็น10อีกแล้ว ตีมาครับ ตีมา ก็เทิร์นจั่วกลับมาครับ ไลเตอร์ลงเซอร์แพนครับก็ทำการกดดากอนอินเฟอร์โนครับ กดฟิวชั่นครับเรียกเป็นตัวนี้ก็ทำการจับความนะ แล้วก็ลงแกลนี้ไปก็ทำการฟิวชั่นครับเรียกเป็นตัวของสวิปมาเพื่อทำการตีโทเดฟนั่นเองครับ มือหมดก็จวน1แล้วก็บับที่เคปไปแล้วก็ตีครับตีโทเดฟไปก็โดนไปครับ 2,700 นั่นเองครับ ประมาณนี้ครับ คร่าวๆเนาะ สับการเล่นแกเมทัลลอนสับแบริสใหม่นั่นเองครับ โอเคเราไปดูกันดีกว่าการ์ดแต่ละใบหาได้จากไหนกันเนาะ ใบแรกครับเป็นการอย่างแกอาก็แคมเปญแล้วก็การ์ดแจกนั่นเองครับ กากอยครับอยู่ใน Duel Reward ของโลอานั่นเอง แลกเตอร์ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Fusion of Revolution นั่นเองครับที่เป็น mini box นะ เคิร์ดครับเป็นการ์ดเทรดด้วยแล้วก็เป็นการแจกด้วยนั่นเองครับ เซอร์แพนครับอยู่ในบล็อกอย่าง Fusion of Revolution นั่นเองครับ ซอสเหมือนกันนะซอนเซอร์ แอคเตอร์ก็ช่วยกัน โพลี่ครับการ์ดแจกเนาะ Dragon Inferno ครับก็อยู่ในลุกรูปรีวอร์ดนะ Star Restart ก็อยู่ในบล็อกนั่นเอง อาเลครับอาเลอยู่ในบล็อกอย่าง Genesis Maximum แล้วก็ซาเจเดของ Cyber Dragon Rush นั่นเองครับ ฟิวชั่นครับถ้า art นี้มาจากแคมเปญแต่ถ้าเป็น art แบบปกติเนาะ ถ้าเป็น art แบบปกติเนาะ art นี้ ก็ โหทั้งบล็อกแล้วก็ทั้ง side deck ทั้ง hero stage นะประมาณนี้ สลามครับอยู่ใน bundle นะ กระดาษระเบิดก็เช่นกัน เอสเครับเป็นจากซ้ายไปขวาแล้วก็ อาชูล่าก็อยู่ในบล็อกครับเป็น UR แค่ครับเป็น แคมเปญแจกนะ สวิปครับก็เช่นกัน แล้วก็การบริษัทครับเป็นแมทเทอร์บันนี้แล้วก็ อยู่ในบล็อกอย่าง Fusion of Revolution เหมือนกันนั่นเองครับประมาณนี้สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่รวมถึง live stream ครั้งถัดไปแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกคน